มาแอดสมมุติไงผมสมมุติเล่นๆสมมุติคุณสองคนเป็นแฟนกันรักกัน
ครับ
แต่มีคนในครอบครัวไม่เห็นด้วยอ่ะ คุณจะทำอย่างไร
โอ้ย deep talk เฉยเลยว่ะ
เออ นิดนึงอะอยากรู้
เออก็ไม่เคยคิดนะ
สมมุติจริงๆสมมุติคุณรักกันอ่ะแล้ว
จะทำยังไงหรอ
แต่คือต้องสมมติใช่ไหมหมายถึงว่าเพราะชีวิตจริงมันสบายมากใช่ปะ
จริงเหรอชีวิตจริงบอกคุณพ่อคุณแม่ได้เลยว่าเป็นแฟนพี่เกรทเหรอ
ชีวิตจริง ถ้า
บอกได้เลยเหรอ
ชีวิตจริงแม่เป็นคนแบบเชียร์มาก
อ่า
พี่บอยเป็นไรพี่บอย
เคยนอนดูซีรีส์ด้วยกันไหม
ถ้าไม่เคย
เอ้ย
ถ้า
ก็นอนดูด้วยกันไงก็วัน first EP เราก็ไปนอนดูด้วยกันแล้ว
อ๋อ
ก็ในโรงไง
ในโรงมันเป็นนั่งแล้วคุณยังไง
ก็เราก็ไหลๆไป
เออเราก็เป็นโซฟาเองได้
ไปโซฟาเอ็นได้
จะหลุด ถ้ายังไม่เคยก็แบบนี้ก็ไปลองดู
เผื่อ EP 10มันขมไปจะได้เติมความหวานบ้าง
พี่อินก็ไม่ต้องไปไหนต่อพี่เคก็ไม่ต้องไปไหนก็ลองดู
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
หนูไม่เวนหนูไม่เวน
แต่ ว่าไปวันนี้ก็ว่างนะ
อ้าวยังไงยังไง ยังไง เหรอ
เออ
วันนี้พี่
รถเอารถมาปะล่ะ
เอามาเหมือนกันแล้วก็พี่สาวไปนอนคอนโดนะวันนี้
ทิ้งรถไว้ตึกแกรมมี่ได้ไหมอ่ะ
เออทิ้งรถไปได้ปะ
ไปทำเรื่องจอดรถค้างคืนเลยไปทำเรื่องเลย
แล้ววันนี้มีคนขับไหมหรือว่ายังไงขับมาเองหรือเปล่า
วันนี้คนขับรถหยุดพอดี
อะไรมันจะเหมาะเจาะเบอร์นี้
พ่อแม่อยู่บ้านเปล่า
พ่อแม่ไปเมืองนอก ประตูบ้านลืมเปิดเอาไว้
เอ้ย
ก่อนห้องนอนไม่ค่อยดี แอร์เย็น เตียงนุ่ม
เอ้ย
โอ้โหพี่อินไม่เสิร์ฟเขาเต็มที่เลย
คือเนี่ยมาแค่ตัวเลยอ่ะ
ใส่จานกลางๆป้อนเข้าปากเหลือไอ้เนี่ยกินเนี่ย
เฮ้ย
ยังไงนะ
อย่า
คำถามไหนแล้วนะ
กดดันเขาอย่ากดดันเขา
ไม่กดดันไม่กดดันเลยไม่กดดันเลย เดี๋ยวไปซ่อมก่อนให้ละกัน
ไอ้บ้า
โทษนะ
ไอ้ช่างกร
มึงดูเขินจริงนะมึงกัดปากด้วยเขิน
กูขำ